พาทำตัวอักษรวิ่งแบบละเอียด กดเข้าไปที่บวกข้างล่างสุดเพื่อที่จะเลือกคลิปหรือภาพ เราขอเลือกเป็นภาพเนาะก็จะได้ ง่าย ปิดเสียง ปิดเสียงเนาะปิดเสียงข้างบนเพื่อที่จะไม่ต้องมีเสียงแทรก ขอเลือกเป็นภาพใช้ได้ทั้งภาพและคลิปที่เลือกเป็นภาพก็คือมันง่ายมันไม่ดิ้นนักเรียนก็จะได้เรียนง่ายๆ ทีนี้พอเราเลือกภาพขึ้นมา บนสุดตัว A ข้อความจิ้มเข้าไปเอามือจิ้มเข้าไป จิ้มเสร็จแถบตัวอักษรขึ้นมา พอสอนเนาะก็เลยจะทำตัวหนังสือง่ายๆ เขียนว่าดี พอเราพิมพ์ว่าดีเสร็จ ทีนี้ให้เราเลือกสี ชี้จะเลือกสีน้ำเงิน ชี้กดที่สีน้ำเงินตัวสีน้ำเงินขึ้น บนแถบสีเป็นข้อความเป็นรูปตัว A ที่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่บนตัว A จิ้มเข้าไปตรงนั้น จะเป็นตัวเลือกว่าจะให้ตัวอักษรแบบไหน ชี้จิ้มครั้งหนึ่งปุ๊บมันขึ้นอย่างนี้ จิ้มอีกครั้งหนึ่งขึ้นอย่างนี้ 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 ชี้จิ้มอีกครั้งหนึ่งขึ้นอย่างนี้ ทีนี้ ขอเลือกอย่างนี้ แล้วก็ขอกดคำว่าเสร็จสิ้นข้างบนสุดโน้น ตึ้ง พอดีตรงนี้เสร็จมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมให้เอานิ้วกดแช่และลากมันไปให้อยู่ในจุดที่เราอยากให้มันอยู่ เราจะลากจะย่อจะขยายได้หมด เอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งกดแช่กดลากกดทางได้ปกติอาชี้จะลากขึ้นไปข้างบน ชี้กดแช่แล้วชี้จะถ่างให้มันตัวมันใหญ่ขึ้น กดแช่ลากขึ้นไป เอานิ้วโป้งกดมากดทาง กดนิ้วโป้งกับนิ้วชี้แช่ขยาย พอแช่กับขยายเสร็จมันทาง มันจะอยู่จุดที่เราอยากให้อยู่ ชี้ก็จิ้มแช่ลากมา ทีนี้จะพิมพ์อีกตัวหนึ่งให้ดู ก็จิ้มไว้ที่ข้อความ มันขึ้นมา ชี้จะพิมพ์คำว่าเด่นสระเอดอเด็กไม้เอกนอหนูเด่น เด่นเสร็จ จะให้เป็นโทนสีน้ำเงินเหมือนเดิม จิ้มที่สีน้ำเงิน จิ้มที่ตัวอักษรเป็น A มีขอบ ให้ขึ้น จิ้มครั้งหนึ่งเป็นอย่างนี้ จิ้มอีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างนี้ พอเป็นอย่างนี้พอใจแล้วจะขยายก็ได้ จะย่อก็ได้ จะเอานิ้วแช่ขึ้นไปที่ตัวนี้ แล้วก็ลากไปกดเสร็จสิ้น ลากไปอยู่ในจุดที่เราอยากให้เขาอยู่ จะกดขยาย เอานิ้วชี้จิ้ม นิ้วโป้ง กดแช่แล้วกดขยาย หรือจะไม่ขยายจะปกติก่อนก็ได้สำหรับคนใหม่ ดีเด่น ทีนี้ทำให้ดูแค่2ตัวจะได้ง่ายๆเนาะ พอทำให้ดู2ตัวง่ายๆเสร็จ ทีนี้ให้มากดที่คำว่าดี มันกดครั้งเดียวมันจะขึ้นคำว่ากำหนดระยะเวลา ให้ จิ้มไปที่กำหนดระยะเวลา มันจะขึ้นแถบสีแดง ข้างล่าง ให้ กด เราจะตั้งคำนี้ไว้ให้อยู่ต้นคลิป ต้นคลิปก็ ไอ้แถบสีแดงล่างสุดเนี่ย เอามือแช่ กดแช่แล้วกดลากขึ้นมาข้างหน้า ขึ้นมาประมาณนี้ มันจะอยู่ คลิปเต็มนะมันจะอยู่เต็มสีแดงใช่ไหมอยู่ต้นคลิปเกือบครึ่งหนึ่งมันจะอยู่ประมาณนี้ กดเสร็จให้กดเครื่องหมายถูกข้างล่าง เสร็จแล้ว มันจะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ไอ้กดคำว่าเด่น กดกำหนดระยะเวลา เราจะให้อยู่ท้ายคลิป เอามือไปกดแถบสีแดงกดแช่ แล้วก็กดลากเข้ามาทางขวา ไปเจอตัวปุ่มนี้กดแช่กดลากมาอยู่ทางขวา เขาจะอยู่ประมาณครึ่งคลิปปลายท้ายคำว่าเด่นนะ แล้วกดถูก ทีนี้มันวิ่งแล้ว พอวิ่งแล้วเสร็จอย่างนี้ เราควรจะกดเพิ่มเสียงและเลือกเสียงที่เราชอบ เรื่องเสียงจะสอนทีหลังเนาะ
3 ข้อที่คนรวยสอน
เหนื่อยแค่ไหน เหนื่อยแค่ไหน
กดถูกเสียง
หัวใจไม่เคยท้อ
กดระดับเสียง
แพ้ก็ไปต่อให้ถึง
เสร็จสิ้น
ฝั่ง